ดับเบิลยู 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 คลิป กะฉ่อนดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
เสียงเราไม่ได้จ้างเลย ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เครื่องเสียงเราเป็นแบบบ้านๆนะบ้านๆมีอะไรก็ใช้แบบนั้นนะมันจะตีสี่กินข้าวกันแล้วยังเอ่ยถ้ายังไม่กินนะครับไปสั่งได้เลยนั่นร้านตั้งตั้งหมด อ่าตอนนี้ก็กำลังใช้สมาธิอยู่นะฮะสิงโตโบสถ์บนนะครับคณะโบสถ์บน นะอันนี้ก็เป็นคณะที่ได้รับรางวัลและก็ชนะเลิศในเขตธนบุรีเรานี่เองนะครับก็เป็นหนึ่งที่ไปทำการแสดงนะครับที่วันนี้นะก็ต้องไปแสดงที่วงเวียนใหญ่ด้วยนะครับคณะนี้นะครับก็คงไปรวมกันที่วงเวียนใหญ่นะครับต้อง กราบขอบพระคุณนะในนามของ ลูกหลานชาววัดอรุณนะครับที่ท่านได้มานะครับ เสียงปรบมือนะครับเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานที่มาแสดงให้กับเรานะครับนี่นะครับคณะสิงโตจากโบสถ์บนนะครับโบสถ์บนคณะโบสถ์บน นะครับตัวที่เท่าไหร่เอ่ยตัวที่หกขึ้นแล้วนะครับโบกไม้โบกมือกัน นะครับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับผู้การแสดงนะครับต้องกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับและก็ขอบขอประทานอภัยนะครับกับยวดยานที่กำลังผ่านไปผ่านมานะครับ นะครับผ่านไปผ่านมานะครับไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควรก็ต้อง ขอกราบประทานอภัยไว้นะครับวันนี้เป็นวันที่พวกเราชาวไทยทั้งหลายนะครับได้เทิดพระเกียรติให้กับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับโดยเฉพาะเราเป็นผู้หนึ่งนะครับที่อยู่ในฝั่งธน นะครับพระเจ้าฝั่ง ในนามของท่านที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับหรือพระเจ้า ตะกี้ต่อหกไปแล้วนะครับตอนนี้จะต่อเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดเลยเหรอ ฮะ ไม่ใช่สิงโตแล้วมั้งนี่กายกรรมแล้ว <laughs> นะครับก็เป็นความสามารถนะครับของเยาวชนคนไทยเรา นะครับ นะครับก็ตั้งจิตตั้งใจ นะครับเพื่อจะมาแสดงถวายแด่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินของเรานะครับ นะฮะ ให้กำลังใจกันหน่อยหัวแกว่งหรือเปล่าหัวแกว่งหรือเปล่านะครับต้องให้สมาธิกันครับให้สมาธิกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าลงแล้วครับเสียงตบมือคือกำลังใจนะครับตัวยอด ไม่รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ละวันนี้หนีโรงเรียนมา นะครับ น่าดิโอ้เหยียบศีรษะด้วยนะครับยากมากเลยนะครับตัวสาม นะครับตัวสามเหยียบศีรษะด้วยนะครับถ้าพลาดลงมาก็ยุ่งนะครับนี่แหละครับมีหน้าล่ะถึงได้รับ ชนะเลิศมานะครับเพราะว่ามีการเหยียบศีรษะด้วยเหยียบศีรษะนี่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของการเสี่ยงนะครับเสี่ยงมากนะครับแต่ว่าต้องการได้แรงได้ สวยสดงดงามมากนะครับ เออนะครับต้องขอกราบขอบพระ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม